พรรคก้าวไกลได้หัวหน้าพรรคคนใหม่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนทั้งประเทศให้ความสนใจมากๆ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พรรคก้าวไกลเกี่ยวกับการคัดเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ หลังจากที่นายทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลประกาศลาออกไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนว่า ขณะนี้แกนนำพรรคก้าวไกลคุยกันค่อนข้างสะเด็ดน้ำแล้วในเรื่องตำแหน่งสำคัญต่างๆก่อนที่จะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคเคาะอย่างเป็นทางการตามกำหนดการในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ โดยหน้าตาตำแหน่งสำคัญสำคัญภายในกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของพรรคก้าวไกลมีอาทิ นายชัยธวัฒน์ตุลาธนะ สสบัญชีรายชื่อ และรักษาการเลขาธิการพรรคก้าวไกล เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่ นายอภิชาติสิริสุนทร รักษาการกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคเหนือเป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกล นายภริศ วัชรศิลป์ สสบัญชีรายชื่อ นั่งเป็นโฆษกพรรคก้าวไกล นอกจากนี้แกนนำพรรคยังเสนอชื่อ นายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล สสบัญชีรายชื่อ ให้ทำหน้าที่ประธานวิปฝ่ายค้านในสภาอีกด้วย